สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับวันนี้มาเยี่ยมเยียน ทีมงานสอสาครครับ อยู่กับสาวดั้มซิ่งเลย นี่ครับอาฮีก็มาร่วม ร่วมทีมด้วย เดี๋ยวไปเทตรงไหนเดี๋ยวไปกับอาฮีเลยครับ เดี๋ยวก่อนไปต้องฟังเสียง สาวดั้มซิ่งก่อน ให้สาวดั้มซิ่งไปก่อน อยากฟังเสียง
ก็ไม่พอให้เขาฟังให้หวะ
เอาให้เขาออกมาวะ เดี๋ยวไปฟังเสียง ท่อสาวดั้มซิ่งก่อน
แล้วอยู่ในรถไหมล่ะ
ไม่รู้ดิ ฝั่งโน้นก็ ขุดดินอยู่ครับ เดี๋ยวพามาดูท่อ นะครับสาวดั้มซิ่ง สวัสดีครับเดี๋ยวฟังเสียงก่อน ฟังเสียงปู้ปู้ก่อน ท่อใหญ่ๆครับ เสียงโอเคเลยครับใช้ได้เลย อ่ะเดี๋ยวตามไปดูที่ลงครับ เดี๋ยวไปกับไอฮีนเลย ไปกับคันนี้เลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูที่ดำดินเลยว่าไปไกลไหม นี่ครับอาฮีนครับ
กีฬาแท้ดูคุณเข้ารถหรือ
โอ้โอ้ยขอโทษขอโทษ วันนี้คุยกับไอฮีนเฮ้ยเปิดแอร์หน่อยได้ เราอยู่กับไอฮีนทั้งวันเลยวันนี้ ทั้งวันเลยไหม
อยู่ทำไมทั้งวัน
เอาก็อยู่ทั้งวันแล้วเนาะ เดี๋ยว วันนี้วันนี้ดินด่วนก็มาครับ
วันนี้จะไปลำเพลินครับ
ลำเพลินที่ไหน
บ้านกรวด
เลย
ไปรถไปเอา
ไปปิกอัพ โอ้ นี่ครับเส้นทาง
สลอพาไปเที่ยวครับ
ออกจากบ่อ สาวรักออกไปเที่ยวพาไปเที่ยว เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านกรวด
ต้อนรับเด็กใหม่ครับเขาพาไปเที่ยว
ใคร นี่ว่าเด็กใหม่เลยวะ
ไม่
มาอยู่นี่เลยวะ ไปจำเลยวะ
ไม่ ไม่ไปไปมามา
โอ้ตรงนี้น่าจะขึ้นยากเลยเนาะ เป็นดินทรายครับ ต้องออกแรงนิดหน่อย โอ้ จะไปเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานี่
ไปตรง
<laughs> ไปตรง เนี่ยเมื่อกี้เจองูเห่าตรงนี้แหละ โอ้ทำไมออกมาเร็วแต่หมูน้อย
เจอทั้งวันตอนเช้าเขาตักเร็วไง
ฝั่งนู้นครับ ว่า โอ้คุณ
ผมลงเยี่ยวยังไม่เสร็จเลยตักเสร็จแล้วเนาะ
คุณตลบอบอวนเลยครับ นี่แหละเจองูเห่าตรงนี้แหละ
โอ้เจอประจำ
เนี่ยตรงนี้แหละ
จะเลี้ยวผ่านหน้ารถประจำทุกเช้า แล้วก็ทุกบ่ายทุกเที่ยง
นี่ครับ เราจะไปกับอาฮี ไปดูที่ดำ ออกจากนี้ประมาณ
ร้อยเมตร
ร้อยเมตรเองบ่ ประมาณห้ากิโลครับ
ไปไหนห่างกี่โมง
นี่แหละ
ไปไหน
ไปที่ดำนี่แหละ
ถึง
ไม่ถึงว่ะเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบกิโล
ร้อยแปดสิบกิโลครับ วันนี้เราคิดถึงอาฮี ไม่ได้เจอกันกี่อาทิตย์ละ
วันเดียว
<laughs> สองอาทิตย์ครับ ไม่ได้เจออาฮีเลย
พูดแค่
เอาจริงๆ
ที่สองอาทิตย์
สองอาทิตย์แล้วเนาะ
ที่เพิ่งไปเจอเมื่อวานนี่เองหนอ
<laughs>
วันเดียวว่าสองอาทิตย์
นี่เซงไอ้อันนี้สวนกันไม่ได้เนี่ยเนาะสวนได้ไหม
ว่า ไม่ได้
ไม่ได้ครับถ้ามา
สวนได้เอายูคากิ่งไหน
อ๋อ วันนี้จะเลี้ยงน้ำอาฮีสักหน่อย น้ำแดง
จะกินกาแฟ
ฮะ
จะกินกาแฟ
จะกินกาแฟ ได้ครับจัดไป วันนี้มาเลี้ยงอาฮีโดยเฉพาะครับมาทินสุรินทร์เลยนะตรงเนี้ยอยู่บ้านอะไรนะ
โคกกลาง
โคกกลางครับ วันนี้เสียท็อปเสียอะไรก็มาเสีย
ช่างเหี่ยว
ช่างเอียวก็มาครับเดี๋ยวไปดูหน้าตาช่างเอียวกัน
อาจารย์ปีมาส่งครับ
อาจารย์บีมาส่งด้วย
สั่งตรงจากบ้านกรวด
จะเจอกันหรือเปล่าไม่รู้ เจอไหม
ใคร
จะเจอเสียวุฒิไหม
เจอเขามาถ่ายคลิปมาอะไรเลย
ว่า ไม่เจอครับเจอเสียวุฒิแน่นอน นี่ครับถึงลาดยางแล้วออกจาก บ่อมาประมาณหนึ่งกิโลครับ เลี้ยวขวาไปเลย
ตรงอ่ะ
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้นี่เมื่อกี่เที่ยวนะ
ร้อย
ร้อยได้เทได้กี่เที่ยวแล้ว
ได้ห้าสิบแล้วมั้ง
ได้ห้าสิบแล้ว
ตั้งแต่เมื่อวานนะ ควรจะเก็บงานนอก
นี่ครับ เออนี่แหละตะเลิดไปถึงนู่นเลยน่ะเมื่อกี้น่ะ
ไหน
เนี่ยมาเมื่อกี้น่ะตะเลิดถึงไงสามแยกนั่นเลย
ก็บอกว่าอยู่ เปิดวัดมามันอยู่ขวามือ จะมีทางเห็นทางวิ่งอยู่ก็บอกอยู่
เอ๊ะ
ไอ้ปะจะมาหรอ
<laughs>
ไหนว่าต้นกล้วยนี่ใช่ไหม
เอ้ใช่ เจอต้นกล้วย ว่าจะบอกว่าเออถึงกังหันนู่นแล้วนู่นน่ะ ลืมบอก เลย เลยไปเรื่อยไปถึงสามแยก กลับคืนเลย
พี่หมูเมื่อคืนก็ไปถึงนู่นเลย วัดป่าแก้วโคกกลางอันเราก็มองหาวัดป่าแก้วโคกกลางไหนดู
นี่นี่ครับวัดวัดป่าแก้ว เอ้าโคกกลางก็ถูกไหมเนี่ยป่าแก้วอ่ะ
มันไม่ใช่ป่ามันไม่ใช่แก้วโคกกลาง
ในในหน้าไปทางไหนเมื่อกี้
ไปตรง
เลี้ยวขวาครับโอ้ชำนาญการเอ้ยนี่ดิมาถึงแล้วครับดินด่วน แต่เราไม่ลงไปนะ นี่แหละครับรถดินด่วน โอ้โอ้สัน เอาใหม่ดิทำทำใหม่ดิ <laughs> ชักวะ ชักกริ้ง เป็นเป็นไปทั่วเนาะ
เขาส่ง
โอ้ตรงนี้
เขามาขุดนั่นนี่
ใครมาขุดนี่
ใหญ่สะคอนขุด
จริงนะ ทางเก็บน้ำครับ
ทั้งหมดเลย
โอ้
ฝีมือไหม ดูอะดูแลลูกสาว
ใหญ่มากเลยครับ
slope เป็น slope อะ
slope เป็น slope
ผ่านนะเอ้าอุตส่าห์
โอ้ไม่เบรกเลยเว้ย อ้าวถึงแล้วครับร้อยเที่ยวตรงนี้แหละ แต่ไม่ลงจากรถหรอก กลัวหิงทิ้ง <laughs> กลัวโดนทิ้ง
โอ้ตกสระ
มาแล้วครับสาวดัมซิ่ง นี่เลย สาวดัมซิ่ง เก่งครับคนนี้ ขับรถสุดยอดเลย สาวดัมซิ่ง แต่เราไม่ลงจากรถนะครับเพราะว่า ฝุ่นเยอะแยะ
เนี่ยดันอย่างนี้ผมก็ดันได้เนี่ย
ไหน
เนี่ย
ใครดัน นี่นะ
ของที่เขาดัน
โอ้ท่อใหญ่ท่อใหญ่ สะใจจริงๆ โอ้เข้ามาทีละสองสามคันเลย โอ้มีแต่ฝีมือกันทั้งนั้นเลยครับเข้ามาแบบ ไม่ยั้งเลย กะว่าจะแซงกันนะครับแบบนี้
อืม
<laughs>
รายงานให้เสร็จครับ
เอาจริงนะ
จริง
เรื่องงานนะ
งานรอเยอะ
งานเยอะใช่ไหม
เยอะแบบร้องแบบอัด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 
ไปเลยครับ
งานเยอะร้องมันทีอ่ะ มันมีโกรธ
ร้องเหมือนร้องเหมือนเองเลยใช่ไหม
อัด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 
ไอ้จอดเอาจาระบีไหมนี่
ไม่รู้ เขาเรียกใครจอดเขาไม่เรียกเขาวิ่ง เขาขึ้นมากับพี่บุ๊คแล้วมาเขากับพี่รักแล้วมั้ง
อ๋อ <laughs> วันนี้เราได้เจอท็อปเทปแน่นอนเพราะไม่ไม่ได้เจอกันนานแล้วเพราะไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยไอ้กรมชน
ยี่ห้ออะไรสีเหลือง
คูโบตะ
คูโบต้าพ่นสีเหลืองเลย นี่เลยครับ รถของดินด่วนเขาจะเอารถเก๋งนี่ละมา
แล้วไม่เห็นคนนะ
เฮ้ยคน
เขาเรื่องอะไรอยู่ในรถ
คนไปไหนวะ
อยู่ในรถอยู่ไหน
ไม่มี
หนูไงอยู่ในรถจะท็อปอยู่ในรถ
วะ มาฟังเสียงหัวเราะไอ้ฮีนี่
อ้า
<laughs> มีความสุขเลย
โอ้
ทำไมมีความสุขอย่างเงี้ยไม่เข้าใจ
เครียดทำไม
เออ
ทำงานแล้วเครียดทำทำไม
วันนี้ วันนี้ไอ้ฮิงจะนอนบ่อ แล้วก็ จะขึ้นรถปิกอัพจากนี้แหละไปไปเที่ยวงานที่บ้านกรวดข้ามจังหวัดเลยใช่ไหม
ข้ามอำเภอ
ไปอ่างานกาชาดอยู่อำเภอบ้านกรวดครับ
สรพาไปเที่ยว
สาวรักพาไปเที่ยวหรือว่าสาวดัมซิ่ง ก็พาไอ้ฮิงไปเที่ยว
แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปไม่ไปครับต้องดูสถานการณ์
ทำไม
ถ้ามันเหนื่อยแรงก็ไม่ไป
ถ้ามันเหนื่อยแรงก็ไม่ไป อืม
ถ้ามันไม่เหนื่อยก็ไป
อ๋อ เฮ้ย เสียงอะไร
เจอเครื่องบินตกมั้งนี่ ใครวะพูดหรือเปล่า
ไหน
ใช่